สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง วัดฝีมือคนแดนไกลกู้วิกฤตศรัทธาเพื่อไทย ด่านทดสอบฝีมือคนแดนไกลจะจัดการเกมอำนาจอย่างไรในวันที่เพื่อไทยเผชิญวิกฤตศรัทธาเลือกลุงมากกว่าเราก้าวไกลซึ่งมีราคาที่ต้องจ่ายสูงลิบเพื่อแลกกับการขึ้นสู่อำนาจถึงเวลาจะสร้างผลงานเข้าตาแค่ไหนเมื่อต้องอยู่ท่ามกลางการวงล้อมแห่งผลประโยชน์ดีเดย์การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ครั้งต่อไปทางวันมูฮัมหมัดนอปทาประธานรัฐสภายอมรับว่ามีความเป็นไปได้ที่จะกำหนดให้เป็นวันที่ 18 สิงหาคมหรือ 22 สิงหาคมนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องรอดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ชิงเก้าอี้นายกซ้ำรอบสองได้หรือไม่ก่อนในจังหวะเดียวกันพรรคเพื่อไทยกำลังจัดฟอร์มรัฐบาลที่ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างพร้อมๆกับการเจรจาต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี ที่เริ่มมีข่าวปล่อยออกมาเพื่ออย่างกระแส หรืออาจมีใครบางคนต้องการให้เข้าหูเข้าตาคนแดนไกลเพื่อจะวาสนาหล่นทับได้รับโอกาสจากนายใหญ่ก็ไม่แน่ ในทางการเมืองความแน่นอนคือความไม่แน่นอน อะไรที่นายใหญ่เคยตกปากรับคำให้ความมั่นใจว่าคนนั้นคนนี้จะได้แน่ๆพอบริบทเปลี่ยนเงื่อนไขก็เปลี่ยนตามไปด้วยเหมือนเก้าอี้ดนตรี ไม่มีใครผูกขาดจับจองไปตลอดครั้งนี้ก็คงไม่ต่างกันช่วงเวลาก่อนที่จะโหวตนายกจึงถือเป็นช่วงชี้ชะตาว่าที่รัฐบาลเพื่อไทยได้เป็นอย่างดีเพราะจะเป็นช่วงที่เกมต่อรองทวีความเข้มข้นความต้องการของพรรคการเมืองต่างๆที่หวังจับจ้องเก้าอี้เสนาบดีจะชัดเจนขึ้นว่าใครจะได้ตำแหน่งไหนอย่างไร เนื่องจากมีเงื่อนไขต่อรองในมือคือเสียงโหวตนายกหากยกมือให้แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยทั้งที่ยังไร้ข้อยุติเรื่องโควตาเอาไว้ค่อยไปตกลงกันในภายหลังก็ย่อมเกิดเหตุความสุ่มเสี่ยงสำหรับแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยอย่างมาก นอกจากเสียงสนับสนุนจากสสแล้วสวก็เป็นอีกเงื่อนไขที่ชี้เป็นชี้ตายคนที่จะขึ้นเป็นผู้นำคนต่อไปได้เลยทีเดียว เนื่องจากปฏิเสธไม่ได้ว่าสวชุดนี้มีความเชื่อมโยงกับผู้มีอำนาจในพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติที่ถูกมองว่าได้อานิสงส์ในส่วนนี้มาเพิ่มแรงต่อรองเป็นกอบเป็นกำ ไม่เว้นแต่ภูมิใจไทยที่มีอำนาจต่อรองสูงไม่แพ้กันด้วยจำนวน 71 เสียงสสถือว่ามีนัยยะสำคัญส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลได้อย่างมากเดิมพันสำคัญจึงอยู่ที่คนแดนไกลและพรรคเพื่อไทย จะบริหารจัดการสภาพที่เป็นอยู่อย่างนี้อย่างไร เพราะลำพังเสียงของพรรคตัวเองมีแค่ 141 เสียงจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยพรรคร่วมอื่นๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กระแสข่าวที่เล็ดลอดออกมาก่อนหน้านี้ว่าเพื่อไทยหมายจะคุมกระทรวงเศรษฐกิจเอาไว้กับตัวเองทั้งหมดซึ่งเป็นเงื่อนไขเดียวกับช่วงที่ยังจับมือกับก้าวไกลภายใต้บริบท MOU 8 พรรค 312 เสียงในการจัดตั้งรัฐบาลแต่มาวันนี้ความเป็นไปได้ยังเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่ ไม่เฉพาะเพื่อไทยเท่านั้นที่ต้องการล้างตราบาปด้วยการโชว์ฝีมือการบริหารบ้านเมืองโดยเฉพาะเศรษฐกิจเพื่อลบล้างข้อครหาหักดิบก้าวไกลเล่นบทสะเทือนขวัญฝ่ายประชาธิปไตยด้วยข้ออ้าง108ไปผนึกกับขั้วลุงทางเพื่อไทยมองว่าทางเดียวคือทำอย่างไรให้คนมีความสุขเติมสภาพคล่องให้มีเงินจับจ่ายใช้สอยจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดทว่าต้องไม่ลืมว่าความเป็นว่าที่รัฐบาลผสมประกอบด้วยพรรคร่วมเป็น10พรรคอาจเป็นอุปสรรคของพรรคเพื่อไทยเนื่องจากแต่ละพรรคก็มีวาระที่หาเสียงไว้และต้องผลักดันด้วยกันทั้งสิ้นดังนั้นจะประคองกันอย่างไรให้ไปได้ตลอดรอดฝั่ง ตรงนี้จึงเป็นด่านทดสอบฝีมือคนแดนไกลจะจัดการเกมอำนาจอย่างไรในวันที่เพื่อไทยเผชิญวิกฤตศรัทธาเลือกลุงมากกว่าเราก้าวไกลซึ่งมีราคาที่ต้องจ่ายไปสูงลิบเพื่อแลกกับการขึ้นสู่อำนาจถึงเวลาจะสร้างผลงานเข้าตาแค่ไหนเมื่อต้องอยู่ท่ามกลางวงล้อมแห่งผลประโยชน์ในวังวนการเมืองแบบเดิมๆแต่อำนาจต่อรองอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ